สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับก็มีรถเข้าใหม่อยู่บ้างนะครับแล้วก็รถนะฮะ ก็จะมีคันที่ปล่อยไปก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo ตัว Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับคันนั้นปล่อยไปแล้วนะครับพี่ชายทางเชียงใหม่มารับไปแล้วนะครับนะฮะ ก็ขอบพระคุณพี่ชายมากๆนะครับที่เดินทางมาแล้วก็จบไปนะครับผมนะฮะ อ่าส่วนปัจจุบันรถจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวมีเข้าใหม่ก็คือตัววีโก้คันนั้นนะฮะเป็นสี่ประตูเดี๋ยวไปชมสภาพนะฮะก่อนที่จะเก็บงานกันนะครับคันนี้นะครับอ่าตัว Strada ปี สองพันสอง นะครับคันนี้เป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ ห้า อย่างฟรีจัดส่ง สองร้อย กิโลเมตรเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับสนใจอยู่ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็คันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน Toyota Corolla ก็รอลูกค้ามาดูอยู่นะครับนะฮะก็ยังไม่มีใครยังมาดูไม่ไม่มีใครยังมาดูมีแต่นัดแต่ไม่มานะครับผมไม่เข้าใจจริงๆนะฮะไม่รู้จะนัดทำไมนะครับนะฮะบางทีก็เห็นใจคนขายด้วยนะครับบางทีถ้าสมมติว่าวันนี้ผมจะไปแต่ไม่มานะฮะรบกวนโทรแจ้งนะฮะ นะฮะเห็นใจกันนะครับให้เกียรติกันซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่านัดแล้วไม่มาทำให้เรารอเกอร์แล้วสายต่อไปก็จะเสียไปด้วยนะครับนะฮะ ก็ขอความเห็นใจด้วยนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะฮะมาคันนี้ก็จะเป็น รถฝากขายของพี่เอนะฮะแกปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือไปใส่ล้อนะฮะ ล้อจากล้อเดิมเขายางก็ไม่ได้ดีทั้งสี่เส้นนะฮะก็มาใส่ตัวล้อใหม่เป็นล้อแต่งขอบสิบแปดนะครับ ยางก็จะประมาณปี สองพันสิบแปด นะฮะยางปีต่ำอยู่นะครับแต่ว่า ดอกยางแก้มยางก็ยังดีอยู่นะครับคันนี้ก็ใส่ล้อแล้วก็ทรงสวยนะครับแต่แกขอปรับราคาขึ้นอีก หมื่น นะครับเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ติดต่อแกได้เลยนะครับสภาพรถ สภาพรถนะครับได้เดิมอยู่นะแต่ถามว่าสวยก็ไม่ได้สวยนะครับเพราะว่าสีสันรถค่อนข้างริ้วรอยเยอะนะครับกันชนหน้าฝากระโปรงบุบบิบนะครับผมนะฮะ บันไดข้างก็บุบบิบทั่วไปนี่ ลักยิ้มจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับ ริ้วรอยอันนี้คราบน้ำฝนตกนะครับผมนะฮะริ้วรอยเยอะถ้าเอาสวยก็คือรถคันนี้จะต้องไปทำสีใหม่ทั้งคันแล้วก็ เปลี่ยนแม็กไลเนอร์ใหม่ถึงจะสวยนะครับนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเล่มพร้อมโอนนะครับนี่ริ้วรอยเยอะรอยขูดขีดค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะขายตามสภาพราคานี้ก็ถือว่าจับต้องได้นะครับไม่ได้สูงไม่ได้แพงมากนะฮะ นะก็ติดต่อพี่เอได้เลยนะฮะถ้าสนใจคันนี้นะครับนะฮะ แล้วก็คันนี้นะฮะตัว สี่ประตูโอ้โหใบไม้นะฮะหล่น เต็มเลยเมื่อคืนฝนตกนะฮะเมื่อเช้าฝนตกนะฮะเป็นตัวท็อปนะฮะ สามจุดศูนย์ จี อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีของเหลวฟรีจัดส่งนะครับ คันนี้นะฮะ คันนี้ก็เป็น โฟร์ wheel นะฮะสี่ประตูคันนี้เป็นรถสวยมาก สีสันเดิมบางนะฮะถ้าท่านใดที่ชอบรถเดิมๆเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย โฟร์ wheel นะครับคันนี้ถ้าไม่ชอบล้อนี้นะครับผมนะมีให้สองกรณีให้เลือกนะปัจจุบันนี้ก็คือ ล้อเดิมของ ตัววีโก้เลยนะฮะแต่นะครับฟังนะฮะ ถ้าได้ล้อเดิมอยากได้ล้อใหม่บอกผมได้นะครับไม่ต่อรองราคาเยอะผมใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับเป็นล้อเดิมนะครับไม่ใช่ล้อนี้ล้อนี้ก็คือยางชุดนี้แหละนะครับ ล้อชุดนี้ก็ค่อนข้างเทพแล้วครับถ้าส่งวัยรุ่นหน่อยชอบสวยๆดูรถใหม่ขึ้นก็ตัวนี้นะฮะแต่ถ้าชอบเดิมๆก็เป็นล้อเดิมของวีโก้นะฮะแต่ผมจะใส่ยางให้ใหม่สี่เส้นถ่วงให้สี่เส้นด้วยนะครับ นะฮะสนใจก็ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะฟรีจัดส่ง สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็ฟรีน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับผมนะอยากได้ล้อนี้ก็ได้ต่อรองราคาได้นิดหน่อยหรือท่านจะอยากได้ล้อเดิมที่เป็นวีโก้ ผมเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับผมนะฮะยางยี่ห้ออะไรก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าขอบตัวนั้น อ่าน่าจะได้ประมาณดีสโตนนะฮะประมาณดีสโตนเป็นยางใหม่นะครับก็ใช้ไปสักสี่ปีก็ได้จริงๆมันก็ใช้ ห้าหก ปีกันแหละนะครับนะก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อ่ะคันไหนต่อนะครับมาดูคันนี้อ่าเจ้ายักษ์ของผมนะฮะตัว Strada โฟร์ Wheel Cab โฟร์ นะครับก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะฮะชุดยกมาให้ล้อแต่งชุดแต่งนะฮะไม่รีบนะฮะคันนี้สีสันสวยก็ใช้งานอยู่ประจำวิ่งซื้อรถ วิ่งเดินทางไกลไปนู่นไปนี่อยู่นะครับผมนะฮะถ้าชอบนะฮะตรงสเปคที่เหมือนกับผมชอบก็ติดต่อคันนี้มาได้นะครับนะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนฟรีจัดส่งให้สองร้อยกิโลเมตรนะครับ นะฮะแล้วก็คันนี้เป็นคันเข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานไปซื้อช่วงเย็นๆเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับเป็นหน้าสมาร์ทปี สองพันสิบ หรือว่า สองห้าห้าสาม นะครับเป็นรถบ้านๆริ้วรอยก็จะมีอยู่นะครับแต่ว่า อาอาจจะเก็บสภาพหรืออาจจะขายตามสภาพนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนราคายังไม่สรุปนะครับกันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะครับมีต้องเก็บ ชิ้นนี้นะครับมีต้องเก็บยางหลังจะเป็น ยี่ห้อกู๊ดดิดนะฮะยางน่าจะเป็นแม็กซีดนะครับนะฮะ ยางก็คนละยี่ห้อนะครับผมนะฮะรถไทยบ้านไทยบ้านจริงๆนะฮะมีริ้วรอยพวกนี้นะครับ ขีดนะครับ ภายในหมดล็อกไว้นะครับแต่ภายในสวยอยู่คันนี้ห้องเครื่องสวยเดิมนะครับนี่ยางหน้าก็จะเป็น เอ ที นะครับของ อ่า ของ Maxxis นะครับภาษีไม่ขาดนะฮะเป็นสี่ประตูนี่ครับ นะคันนี้ก็เดี๋ยว เก็บรายละเอียดหรือยังไงสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยมีริ้วรอยพวกนี้อยู่นะครับ มีริ้วรอยอยู่นะคะ มีริ้วรอยขูดขีดอยู่นะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเก็บหรือยังไงราคายังไม่นิ่งนะฮะขอดูรายละเอียดก่อนนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือ นี่ครับมันมีบุบ ที่แน่ๆก็คือเปลี่ยนไฟท้ายนะครับมีเบียดมาเปลี่ยนไฟท้ายแล้วก็เปลี่ยนกันชนให้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะโตโยต้ายังอยู่นะครับผมหมุนโตโยต้ายังอยู่อันนี้เดี๋ยวราคาผมยังไม่สรุปนะฮะขอดูรายละเอียดรถก่อนตัวนี้เป็น วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo นะฮะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าได้แรงม้าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ให้พี่ชายกำลังติดฟิล์มให้อยู่นะครับนะ Fortuner รอแป๊บหนึ่งนะฮะยัง เก็บรายละเอียดไม่เสร็จนะครับก็จะมีทำความสะอาดภายในติดฟิล์มให้แล้วก็เก็บสีกันชนท้ายนะฮะ ฝากระโปรงปั่นเงาแล้วนะครับนี่นะฮะนี่ครับภายในค่อนข้างสวยพี่ชายแกกำลังจัดการติดฟิล์มอยู่นะครับ นี่ฮะอันนี้ถอดฝาถังไปเก็บสีนะฮะไปผสมสีเก็บชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้ก็มีสีลอกๆล่อนๆหน่อยนะครับ ยางก็เต็มนะครับ ยางเต็มนะฮะแล้วก็คันนี้ อ่าคันนี้ลืมบอกราคาไป Fortuner คันนี้นะครับนะฮะเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าฟรีจัดส่งสามร้อยกิโลเมตรฟรีเปลี่ยน ของเหลวให้ห้าอย่างนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็น Tiger โฟร์ นะครับรอ อ่าเห็นทางร้านนะฮะนัดวันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องโทรเช็คเขาก่อนว่าแม็กไลเนอร์มาอย่างนะครับถ้าแม็กไลเนอร์มาก็จะเปลี่ยนแม็กไลเนอร์เอาราวตัวนี้ออกนะครับราวตัวนี้มันเป็นแต่งมาเฉยๆนะครับใช้งานไม่ค่อยได้จริงนะครับ นะก็จะเอาออกแล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายใหม่มีบุบลักยิ้มนี่แถวนี้นิดนึงนะครับก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ใส่แม็กไลเนอร์ให้ใหม่นะครับ รถคันนี้ทรงสวยถ้าหาอยู่รับรองว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเมื่อวานก็ขี่รถคันนี้นะครับไปที่ วาปีปทุมนะ ก็ขับขี่สบายนะครับอัตราเร่งดีคันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ประมาณนี้สบายๆความร้อนก็ปกติปกติไม่ถึงกลางนะครับนะฮะการขับขี่คันนี้ถือว่าดีระบบแอร์เย็นปกติ ระบบแอร์ดีนะครับช่วงล่างดียางหนึบทุกอย่างนะครับพร้อมๆเลยคันนี้ภาษีไม่ขาด ก็ฟรีนะครับเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างฟรีจะส่งให้อีกสามร้อยกิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้าไทเกอร์คันนี้นะครับสนใจอยู่ก็อยู่ที่ราคานะฮะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสน สามหมื่นเก้าพัน สนใจโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับบางทีนะครับเห็นลูกค้าแจ้งมาหลายท่านนะครับว่าการ แอดไลน์นะครับแอดไลน์มาแล้วนะครับเห็นเป็นชื่อรถบ้านมือสองขอนแก่นอยู่แต่ว่าทักมามันไม่เด้งมาหาผมนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่รับนะครับบางทีไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรนะครับที่มันไม่เด้งขึ้นมาให้ผมทักไปนะครับ ถ้า ในกรณีที่ไม่เห็นผมตอบแสดงว่ามันไม่ได้เข้ามาในไลน์ผมนะครับไม่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลใดนะครับให้ท่านนะฮะโทรมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะแอดไลน์ไปหาที่ท่านเองนะครับผมนะฮะ นะ ก็ ประมาณนั้นนะฮะไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลใดนะครับไลน์ปกติลูกค้าทักมาผมจะตอบทันทีตอบทันทีนะครับเพราะว่าผมเล่นไลน์ตลอดนะครับ นะฮะ สนใจคันไหนยังไงติดต่อมาได้นะครับผมนะฮะรถใช้งานรถบ้านแท้ๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็รถบ้านมือสองขอนแก่นของเรานี่เองนะครับ อ่ะประมาณนี้เป็นการอัปเดตให้ชมนะครับว่ารถเราขายคันไหนไปบ้างเหลือคันไหนบ้างก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ